สวัสดีครับก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งพระเอกประจำฟาร์ม ของหมอปุ๊บ้านธาตุเนี่ยพี่น้องครับนี่ พระเอกเราก็คือนี่ละโตบักใหญ่ดำขึ้นลื่นอยู่เนี่ยพี่น้องครับนี่ คุณพ่อสวัสดีคร
คัรับ
บ คุณพ่อเป็นผู้ดูแลเจ้าพระเอกเป็นบ่คุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อซื้ออย่างก็ครับฮือ
ชื่อขโมยครับ
สีคำม้วยบ้านธาตุทองเนาะ
ครับ
อันเพิ่นนี่เพิ่นซื้ออย่างคุณพ่อเนี่ย
ชื่อพันธุ์ดี
เจ้าพันธุ์ดี เป็นควายอายุจากปีครับ
อายุ5 ปีครับ
5 ปีแล้วพ่อแม่ได้ครับเป็นจังใด
พ่อเป็นลูกใบเป็นใบยกครับ
พ่อเป็นใบหยกเลย
เป็นลูกใบยก
ลูกใบหยกได้พี่น้องแม่ได้ครับเราใด
แม่เป็นเรา ควายบ้านนี่แหละแต่ว่ามันเป็นควาย สายประกวดเขา
โอ้สายประกวดแต่ว่าตัวอันน่าที่ตัวใหญ่อยู่นะเพิ่นค่อยประกวดเนาะคุณพ่อเนาะ
สูง 180สูง148แม่นน่ะ
148แม่มันน่ะแล้วเจ้าพันธุ์ดีนี่เด้ครับตอนนี้เท่าใดสูงเท่าใดนี่
159หรือฮะ
โอ
ตั้วชัวเล่นนะ
159 160ปุ่นละเนาะ ตรงรู้ครับพี่น้องพวกความเชี่ยงความรู้ดีหลายแมันบ่ครับ มื้อนี้ได้หลงสปาแล้วติคุณพ่อมื้อเนี่ย
บ่ครับ
บ่หลงติขี้ข้านล่างติ
ขั้นล่างมัน
<laughs> พี่น้องเอาให้หมุนให้เบิ่งครับควายพ่อพันธุ์ประจำข้องหมอปุ๊เบิ่งสัดส่วนเบิดก่อน เราของใบหยกเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เดินสายทับคือรีดน้ำเชื่อคุณพ่อสมือนี่
ลูกซ้ายใบหยก เดินสายทับครับ
ทับสดเลยติครับ
ทับสดเลย
ทับในราคาแพงบ่ครับเกษตรกรจับต้องได้บ่
ออกนอกพื้นที่ 2,000 ครับ
2,000 รับประกันจนติดบ่ครับ
รับประกัน3 เที่ย
ถามเทีย เด้อพี่น้องครับทับสดแต่ว่าน้ำเชี่ยบ่มีติคุณพ่อ
มันเพี้ยว่าสิไปรีดอยู่เพราะท่านได้รีด
โอ้น้ำเชี่ยบ่ทันเฮ็ดเด้อพี่น้องนิ่นทับสด แถวละแวกใกล้เคียงหรือต่างจังหวัดไปบ่คุณพ่อนี่
ไปแต่ตั้งอำเภอเกษ
อ๋อ เอาอำเภอใกล้เคียงเนาะว่าง่ายๆเนาะ
ตรบ้านแท่นยังข้อครับ
ครับ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเนียนหนังดู เนียนหนังมังสาบนปัว โอ้ดำขึ้นลื่นอยู่พี่น้อง เราใบหยกครับเราใบหยก มารอบนี้บ่ให้คืองวดก่อนเนาะคุณพ่อเนาะ <laughs> ค้ากินอย่างเดียวพี่น้องครับคุณน่ะ คุณพ่อไปจับขอยกโชว์ดู เฮ็ดจังซี่มันเป็นโค้งลงหัวบ่สูงเว้ย
มึงดู
เบียดให้เบิ่งดูพุ่นพี่น้อง <laughs> หลักงัวเราก็หลายๆพี่น้องปัว เจ้าใบหยกบ้านธาตุเฮ้ยบ่แม่นพ่อใบหยกบ่ได้ เจ้าพันธุ์ดีบ้านธาตุซั่นดอกพี่น้องขออภัยด้วยครับเว้าผิดเว้าถูก เป็นลูกของใบหยกครับเบิ่งความอลังการเบิ่งความใหญ่ความยาว ให้ลูกมาดีบ่คุณพ่อลูกเพิ่นน้ำเจ้ามีบ่นี่
ลูกดีครับ
ฮะ
ลูกดีอยู่ตัวนึงอยู่ คลอดปีนี้อยู่ทั้งหลังเขาเนี่ย หมอให้แล้ว100,000เขาบ่ขาย
โอ้
2 เดือน
อยู่ถึงภูนี่ติ มีอยู่ติผมสิเป็นน้ำหาอีกว่า
นี่อยู่บ้านตะเจ้ย
บ้านตาดลิ้นท้องนี่บอกคุณพ่อ
อยู่ตาดท้องล่ะ
ไอ้มื้อนี้สิบ่ขึ้นไปอีกเฉพาะแต่เราอยู่บ่ปกติ
ที่บ่อยู่หรือฮะ
เอาพูดในเราแบกผู้ใดสนใจใกล้เคียงเนาะคุณพ่อเนาะอยากทับสดครับ แต่ว่าเราน้ำฮอดบ้านบอกคุณพ่อหรือต้องเอาควายตัวแม่มันเนี่ย
ถ้ามาเอาควายตัวแม่มาพี่ถ้า1,500ครับ
โอ้ถ้าเอามาหาผู้บ่าวนี่1,500
ถ้าเอาไปเอา2,000
เอาไปเองก็เป็นค่าน้ำมันเพิ่มอีก500เนาะ
ครับ
นี่แหละครับคือเจ้าพันธุ์ดีควายงามบ้านธาตุทองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรกันลงไว้ในคลิปนี่ละพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละคอยเบิ้งแม่พันธุ์ต่อไปครับที่เป็นรีวิวให้เบิ้งเลยครับแต่ละตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ